กะขอคำแนะนำในเด้อจ้าเด้อเนาะ นี่เลยทุกคน นู่นเลย มีรถไฟฟ้าแยกโน่นแยกนี่ด้วยนะ โอ้โหมโหฬารประเทศไทย ถนนหนทางนะ อันนี้คือ ทางที่จะเปิดให้ใหม่นะทุกคนเนาะมอเตอร์เวย์เส้นอันนั้นมองตรงนี้หันทาจื้อบ่ผิดนะทุกคนบางใหญ่ไปถึงโคราชเนาะเป็นเส้นทางที่เพิ่นเปิดจะเปิดทำใหม่นะทุกคนเปิดทำการให้วิ่งใหม่ในช่วงใกล้จะถึงปีใหม่นี่แหละพี่น้องนะคะ ในช่วงใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็ไปถึงปีโน่นเลยปีหน้าเลยนะทุกคนเปิดให้ใช้ ให้ทดลองฟรีนะพี่น้องเนาะกะเส้นนี่ละเส้นบางใหญ่นี่ละพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ความสะดวกสบายนะคะ โอ้โห อลังการมากแม่ไทยแลนด์นี่นะทุกคนตลาดบางใหญ่เนาะก็ไปตรงนี้เลยตลาดบางใหญ่ ไป เดี๋ยวแพรวาสิไปถ่ายสะพานให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนสิเขาไปเอาของข้างในนะคะ ก็ขอถ่ายด้านนอกก่อนนิดนึง เอ้าทำไมมีเป็นแบบนี้ โอ้แดดแรงจัง แนมเบิงรถจนลายตาพี่น้องเอ้ยรถหลายโพด แนมเบิงรถจนลายตารู้สึกเวียนหัวแหม ทางก่อสร้างโปรดระวังว่าซ่าน ไม่นอกกสิมีนครไชยศรีนครปฐมกาญจนบุรีนะทุกคนเนาะไปทุนเลย โคราชเลยนะพี่น้องนะคะเส้นนี้แหละเนาะที่เป็นกำลังสร้างใหม่นะคะโน่นเลยกำลังสร้างใหม่มอเตอร์เวย์81นะทุกคนเนาะถ้าแพ้ว่าจือบ่ผิดนะพี่น้องเอ้ย สิทดลองให้ใส่เนาะ จะทดลองให้ใช้ฟรีนะทุกคนฟรีนะไม่เสียค่าทางด่าทางด่วนนะพี่น้องคะ ฟรีประมาณวันที่27นะ27นี่แหละพี่น้องนะคะหอดวันที่7ของเดือนมกรา กุมภาไม่ใช่สิ ไม่ใช่มกรากุมภาแมนพี่น้องนะคะเดือนแรกของปี ไล่พิษละบัน <laughs> ถ้าแพ้ว่าเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง FC ท่านใดที่มีความผู้ น้องแพรวากะขอคำแนะนำในเด้อจ้าเด้อเนาะ นี่เลยทุกคน นู่นเลย มีรถไฟฟ้าแยกโน่นแยกนี่ด้วยนะ เห็นสะพานโค้งเนาะ อันนี้คือไม่ใช่กล้องโกโปรมันโค้งนะทุกคน แต่สะพานที่เขาสร้างอะมันโค้งนะ เนี่ย และเสาก็ต้นเบ้อเร่อเท่อเลย เขาเอิ้นว่าใหญ่ส่ำช้าง <laughs> มันแม่นความจริงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าว่าเสาใหญ่ส่ำช้าง เพิ่นว่า ส่ำช้างอีหลีนะทุกคน โอ้โห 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 หัวใจ หัวใจไปอยู่ในกระตุ่ม เบรกแต่ละที รถพ่วง โอ้โห โอ้โห โอ้ย แพรวาแนมแบบนี้ แพรวาก็ลายตานะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือรถบรรทุกสินค้านะพี่น้อง มีแต่บรรทุกสินค้าทั้งนั้นเลยเด้นี่ หลายนี่ คันใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี่ บ่ให้ลาว ลาวบ่ให้ไทยนำสินค้าจากไทยเข้าไปลาว ไทยก็บ่สนใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่อึดแต่ทางส่งออก ภาษาอยู่ในไทยก็ยังใช้กันบ่หวั่นบ่ไหวแหละเนาะ เพราะว่าสิมีหลายประเทศนะพี่น้องเนาะ มาซื้อเอาสินค้า เดี๋ยวแพรวาสิได้ย่างเข้าไปในห้างให้พี่น้องเบิ่งเนาะ EP นี้ก็สิให้เบิ่งถนนหนทางไปก่อนนะพี่น้องนะคะว่า สะพานที่มันนครชัยศรี นครปฐม กาญจนบุรี และไปโคราชนี่มันแม่นเส้นที่เพิ่นสร้างที่จะต่อไปนี่หรือบ่ ตอนที่แพรวาขี่รถมา มันมีหลายเส้นนะพี่น้อง โน่นๆๆๆ รถบรรทุกสินค้ามาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห น้องนะคะ สิให้เบิ่งเส้นทางนี่เนาะ สิให้เบิ่งอีกบ่อนหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย แอบถ่าย แอบถ่ายคนขับรถ <laughs> แอบถ่ายคนขับรถนะทุกคน นี่เลย น่าจะใช่นะเนี่ย เส้นทางที่สร้างใหม่อ่ะ เส้นทางนั้นเลยอ่ะ รถสวนไปมานะ โอ้โห มีกี่เลนนี่ หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนั้นมีสาม สี่เลน ฝั่งนี้มีหนึ่ง สอง สาม โอ้โห ทั้งหมดนะทุกคน สาม สี่ 12 12 เลนอะ แต่มีสี่เส้น ขาไปก็มีสองเส้น ขาเข้ามีสอง ขาออกก็มีสอง แล้วก็อย่างละสามเลนอะ โอ้ เดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งขาเข้านะ ไม่ใช่ขาออกนะ อันนี้ก็จะไปพระประแดง จตุจักร นครชัยศรี นครปฐม กาญจนบุรี ก็จะมีทางเลี้ยวไปเพชรเกษม อันนี้ไปไหนนี่ อันนี้ไปไสบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย โอเคนะทุกคนเนาะ EP นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แพรวานำเด้อจ้า